เจ้าหน้าที่นะครับเขาบอกว่าการจับกุมนายกฤษณะนั้นสืบเนื่องจากว่ามีหญิงอายุ 19 ปีนะฮะ คือเขาแจ้งความเนี่ยแล้วผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าเคยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ มาตั้งแต่กลางปีที่แล้วล่ะครับ โดยจะเลือกเหยื่อจากเพจแจ้งรถหาย ก่อนที่จะเข้าไปพูดคุยแล้วก็อ้างว่าพบรถที่แจ้งหายแล้วหากว่าต้องการรถคืนนะครับก็ให้โอนเงินเข้าบัญชีที่เปิดไว้สำหรับเล่นพนันออนไลน์เพื่อที่จะหลบเลี่ยงการตรวจจับโดยที่จะเรียกเงินเป็นค่ามัดจำค่าชี้เบาะแสรายละ500ถึง 5,000 บาทแล้วแต่ชนิดแล้วก็ประเภทของรถนะครับ
ค่ะแต่ถ้าไปดูพฤติกรรมของทางผู้ต้องหารายนี้นะคะบอกว่าในช่วงแรกๆค่ะจะมีการเลือกผู้เสียหายเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครต่อมาก็ได้ขยายไปทั่วประเทศเนื่องจากมีผู้แจ้งรถหายเนี่ยจำนวนมากนะคะส่วนเงินที่ได้ก็จะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเขาด้วยค่ะ ในเบื้องต้นนะคะตำรวจดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงทรัพย์และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และหากใครนะคะที่สงสัยว่าเคยถูกก่อเหตุในลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สามารถดูตัวผู้ก่อเหตุได้นะคะที่สภ.บางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ